วันแรกที่พวกเราก่อการตั้งชมรมขึ้นมานั้น มีสมาชิกประมาณไม่ถึง 50 คน พอมาถึงปัจจุบัน เริ่มโตขึ้นโตขึ้น ปีนี้ ถามนายทะเบียนของชมรมดูแล้วว่า
ตามมันก็เป็นผู้แล้วไปละสี สวัสดีค่ะ
โอ้ยแดด
เอา
เอาแล้วล่ะเนี่ย เอาไปกินแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ ป้าน้อมมาได้ปะเนี่ย
ใช่ผา
ถ้าไปเด็กให้เด็กเอาตัวอย่างให้เบิ่งนะ
ใช่ผาเป็นแต่แก้มเซลล์ ใช่ผา
โอ้ย
เบิ่งก่อน
สวัสดีค่ะ
แปดชิดนะครับ แปดชิดจะได้รับอยู่แปดท่านนะครับ รู้ว่า
เปล่าหอมที่หอมแบบ
สวัสดีครับ เขียนลงวันที่ 1 ตุลา 67ก็ได้ หรือ 31 ธันวา 67ก็ต้องเขียนวันที่ตัว
2นางพิรักษ์สะอาด 3นายสุรวิทย์คงจำนง 4นางรัตนาพรภูมิประสาน 5นายวัชรินทร์ศรีสวัสดิ์ 6นายสุนันท์ตราเงิน 7นางจิราพรนาคต้อย 8นางพัชรนันท์วิทยากุล
ไปไหนเปาไปไหน จะไปไหน
ไปห่อข้าวต้ม ใครอยากกินข้าวต้ม
เออโอเคโอเคโอเคครับครับ
ทิ้งโชคทิ้งโชคเอาค่ะ
เออ ผอ.ผลจำปาแสง ผอ.วีรกิจบุญศรีแสง ผอ.สนองชาวกมล
น้อย ผู้ดูแล ตรวจสอบ ผู้ดูแล อันนี้เราใช้ของผู้ดูแลสถานที่
ครับ
เมืองก่อน
พันชื่อไปรับรางวัลให้หน่อยร้อนเลยว่ะจับฉลาก รับรางวัล ไหนคะ
โอ้ยยืดเด้อนั่งขนาดนั่งจะแต่ว่า
ต้องย่อลงดิ
วันนี้ตามที่เราได้นัดหมายก็มีการ นัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2568 นะครับ ก่อนที่จะถึง วาระที่ประธาน จะดำเนินการประชุมนะครับผมก็จะขอประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับ สมาชิกชมรมข้าราชการบำนาญของ ชัยภูมิเขต 2นะครับซึ่ง ปีที่แล้ว
เดือนนี้ผมโชคดีมาก โชคดีอะไร แจ้งให้สมาชิกทราบนิดหนึ่งนะครับ สหกรณ์ มีเงินให้ สัมมนาคุณผู้ที่มีอายุครบ75 ปี 9,000 บาทผมก็ตกใจว่าโอ้ทำไมมันได้เยอะแท้บวกกับ ค่าของขวัญวันเกิดอีก 2,000 รวมเป็น 11,000 ถือว่าโชคดีมากปีนี้ก็75 นาทีครับ ก็75 พอดี ครับสมาชิกที่รักที่เคารพทุกท่านนะครับยินดีและดีใจสมาชิกของพวกเราเริ่มทยอยมา ผมก็คาดว่า พวกเราก็มีเวลาจำกัดนะครับบางท่านอาจจะมีธุระ ที่จะต้องไปภารกิจ ต้องไปติดตาม เพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ ก็ 4:15 นาที ก็จะได้ เรียนเชิญท่านประธาน ได้ทำพิธีเปิดสำหรับรายละเอียดในปีนี้นะครับในปีนี้เราไม่มีการแก้ไขข้อบังคับ เราไม่มีการแก้ไขข้อบังคับสำหรับข้อบังคับของเราเล่มเหลืองๆนั้น ทราบว่าทางเลขายังภารกิจยังไม่ ให้ลงพิมพ์ก็พิมพ์มาแล้วพวกเราจะได้รู้ว่าข้อบังคับของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับในช่วงนี้ 10:15 นาที นะครับ ก็จะได้ ทำพิธีเปิด สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะ
ครับ ก็ คารวะ ผู้อาวุโส สมาชิกชมรมข้าราชการบำนาญอำเภอคอนสาร ท่านนะครับ ครับ วันนี้ ก็ ขอชื่นชม นะครับ สมาชิกทุกท่าน ที่เสียสละ มาวันนี้ นะครับ แล้วก็ยินดีกับพวกเรา ที่ เดินทางมาประชุมวันนี้ได้ และ หลายๆท่านที่เป็นสมาชิกก็อยากจะมา แต่ก็มาไม่ได้แต่พวกเราก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับดังนั้นก็กราบขอบพระคุณ สมาชิกทุกท่านนะครับในวันนี้ ครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่น ชุดปัจจุบัน นะครับ และเป็นชุดที่จะหมดวาระ ในครั้งนี้นะครับในวันนี้ครับก็ทำงานมาแล้ว2 ปี ท่านแรก รอง ฝ่ายบริหารนะ กันยา52เนี่ยผมเกษียณปุ๊บ ผมก็มาคิดอยู่ว่าผมจะทำยังไง ที่จะรวมข้าราชการบำนาญในอำเภอคอนสารให้ได้ นะครับข้าราชการบำนาญเนี่ยผมคิดเฉพาะครูนะตอนแรกๆนะ แต่เดี๋ยวนี้มีทั้งตำรวจมีทั้ง บำเหน็จ จริงๆเนี่ยผมก็คุยกับเพื่อน 4-5 คน นะเพื่อนคนแรกก็คือคุณเฉลิมกวนกรสารนะครับ มาจากผมแยกๆอยู่ เหลืองกวนกรสารนะครับนะคือคนหนุ่มคนแรกแล้วก็คุณฉลองกรศรี แล้วก็นะ นัดคุยกันหลายครั้งนั่นแหละ นะครับกว่าจะลงเอยโอเค พอคุยกันเสร็จเรียบร้อย ผมก็ถือโอกาส เชิญสมาชิกสหกรณ์ ของครัวที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ที่เกษียณแล้ว เชิญมาประชุมนี่แหละครั้งแรก ใช้ ลงชื่อตัวเองนั่นแหละ ในนามผู้ประสานงานตั้งชมรม เชิญมาหน้าประชุมตรงนี้ ก็ชมรมเราเกิดมาแล้ว14 ปี แล้วก็คิดว่ามั่นคงเลยล่ะถาวรเลยล่ะ จาก50 คนณปัจจุบันนี้ 81 คน อำเภอเล็กๆไม่ใช่ธรรมดานะครับได้200 กว่าคนเนี่ยอีกอนาคตผมว่าถึง3แน่นอน
82แล้ววันนี้เพิ่มอีกวันนี้82
ขอยัง ใช่เพิ่ม อันเพิ่มเติมอีก2 คนก็เป็น280 83เนาะเอา84เนาะเอา83วันนี้ อำเภออื่นเขาทำเราต้องทำได้สรุปแล้วทำได้แล้วล่ะ เป็นอำเภอเล็ก แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ้านแท่นเขาก็ลุ้นอยู่ว่าจะตั้งแต่ก็ตั้งไม่ได้สักทีบ้านแท่นตอนนั้นก็ตั้งหมดแล้วมั่นคงด้วยสมาชิกเยอะเกษตรก็เยอะ นะครับ แก้คอก็เยอะสมาชิกเขาภูเขียวเนี่ยเป็นที่ ยังอยู่กับชมรม <laughs> ตั้งแต่ก่อตั้งมีผมกับท่านฉลองสองคนนอกนั้นจะมีรุ่นใหม่ก็มารุ่นใหม่ก็มา วันนี้รุ่นคณะกรรมการก่อตั้งเนี่ย ก็มีนะครับที่ผมจำได้นะที่ผมจำได้มีท่าน ประเทศมาช่วงหลังต่างด้วยนะผมจำไม่ได้แต่ก่อตั้งจริงๆมีวิชาญวิรัตนะครับ วิชาญวิรัต แล้วได้กินข้าวได้ นะครับ ปาฏิหาริย์จริงๆอันนี้ก็ เล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นเอา แล้วก็มี ผมก็คิดบอกว่า เอาไปไว้จับฉลากให้สมาชิกเราวันประชุมปีหน้าก็จะได้มาวันนี้ผมก็มาเสริมอีก3 ชุด ก็เป็นวัตถุมงคล จะให้กับพวกเราครับสุดท้ายผมก็ขอ อนุญาต นะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านขอให้ ท่านที่มีโรคประจำตัวก็ขอให้หายคน <laughs> มีสุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองปีหน้า <laughs> ปีหน้าน่าจะ พยายามจะให้ได้ต้น มกราถ้าต้นมกราในคนอาจจะเยอะเพราะว่าช่วงนี้มีภารกิจเยอะเหมือนกัน นะครับก็เลยสมาชิกเรามาน้อยหน่อย ครับก็ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเอง ให้อยู่ถึงปีหน้าแล้วเจอกันใหม่นะครับขออนุญาตปิดประชุมครับขอบคุณมากครับผม